เรื่องราวของนบียูซุฟได้ถูกบิดเบือนไปในบางส่วนและบางส่วนได้ถูกตัดหรือไม่ก็เสริมเรื่องราวเข้ามา ดังนั้นเรื่องราวของท่านจึงได้ถูกประทานมาในคัมภีร์ quran อย่างสมบูรณ์ในทุกรายละเอียด อัลลอฮ์ได้ทรงเล่าว่าเราจะเล่าเรื่องราวและความจริงแก่เจ้ามูฮัมหมัด ในลักษณะที่ดีที่สุดถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าจะไม่รู้เรื่องนี้เลย อัลลอฮ์ยังได้ทรงกล่าวอีก โอ้มูฮัมหมัดด้วยเหตุนี้เราจึงได้บอกเล่าแก่เจ้าถึงเรื่องราวของเหตุการณ์ในอดีตและเราได้ประทานข้อตักเตือนแก่เจ้าจากเราเอง ใครก็ตามที่หันไปจากมันเขาจะแบกภาระหนักในวันแห่งการฟื้นคืนชีพ เขาจะเป็นผู้แบกภาระนั้นตลอดไป และมันจะเป็นภาระอันหนักหน่วงที่เขาจะต้องแบกในวันแห่งการฟื้นคืนชีพ เรื่องราวของนบียูซุฟดำเนินไปตลอดตั้งแต่เริ่มต้นจนจบอย่างเกี่ยวเนื่องกันมันทำให้ท่านเกิดความรู้สึกถึงอำนาจและความสูงส่งของอัลลอฮ์และการบริหารการปกครองของพระองค์ ถึงแม้จะถูกแทรกแซงของมนุษย์เข้ามาท้าทายก็ตาม อัลลอฮ์ทำสิ่งใดก็ได้ที่พระองค์ทรงประสงค์แต่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจสิ่งนี้ และเรื่องราวของนบียูซุฟยืนยันอย่างชัดเจนเพราะมันจบลงด้วยความสุขและความมหัศจรรย์อย่างยิ่ง ยูซุฟได้ใช้ชีวิตโดยการเผชิญหน้ากับแผนการที่คนใกล้ชิดที่สุดของเขาสร้างขึ้นมา พี่ๆของเขาวางแผนที่จะฆ่าเขา แต่ต่อมาพวกเขาได้เปลี่ยนแผนโดยการขับไล่เขาออกไปจากดินแดนเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับเขาเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กเขาได้ถูกขายไปในตลาดค้าทาสในอียิปต์ ซึ่งที่นั่นเขาได้ถูกซื้อไปด้วยราคาเพียงเล็กน้อย หลังจากนั้นเขาก็ตกเป็นเหยื่อการเย้ายวนจากภรรยาของผู้มีอำนาจคนหนึ่ง ซึ่งเมื่อความปรารถนาของนางไม่เป็นไปดังหวัง เขาก็ถูกส่งไปเข้าคุกอยู่ระยะเวลาหนึ่งแต่ถึงกระนั้นก็ตามเขาก็ได้ มาเข้าใกล้บัลลังก์แห่งอียิปต์และได้กลายเป็นหัวหน้าเสนาบดีของกษัตริย์ หลังจากนั้นเขาก็เริ่มเรียกร้องผู้คนไปสู่อัลลอฮ์โดยอาศัยตำแหน่งผู้มีอำนาจปกครอง แผนการของอัลลอฮ์ได้รับการปฏิบัติไปตามนั้นและเรื่องก็จบลงนี่คือเนื้อหาส่วนรูปแบบในการนำเสนอนั้นเป็นสิ่งที่แสดงถึงความน่าอัศจรรย์ได้อย่างดี เรื่องราวของยูซุฟ ถูกนำเสนออย่างต่อเนื่องเป็นจากฉาก และเปลี่ยนฉากก็น่าติดตามให้ความรู้และก่อให้เกิดจินตนาการ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีช่องศิลปะไว้ให้แก่จินตนาการของผู้อ่านเพื่อทำให้ความหมายสมบูรณ์เช่น ด้วยความลึกลับของภาพซึ่งไม่มีศิลปินมนุษย์คนใดที่จะสามารถสร้างขึ้นมาได้ เรื่องราวของยูซุฟเริ่มต้นด้วยความฝันและจบลงด้วยการทำนาย ความฝันนั้นขณะที่ดวงอาทิตย์ปรากฏอยู่เหนือขอบฟ้าอาบแผ่นดินให้เรืองรองในยามเช้า ยูซุฟบุตรของนบียะกูบ ตื่นขึ้นมาด้วยความสุขจากฝันที่ผ่านมาเมื่อคืนด้วยความดีใจเขาได้วิ่งไปหาพ่อของเขาและเล่าว่าพ่อครับฉันฝันเห็นดาวสิบเอ็ดดวงและดวงอาทิตย์และดวงจันทร์กราบนอบน้อมต่อฉัน พ่อของเขามีใบหน้าอิ่มเอิบขึ้นมาทันทีเขามองเหตุการณ์ในวันข้างหน้าว่ายูซุฟจะเป็นผู้ที่มา ทำให้คำทำนายของนบีอิบรอฮีมปู่ของเขาเป็นความจริง คำทำนายนั้นก็คือลูกหลานของท่านจะทำให้แสงสว่างแห่งบ้านของอิบรอฮีมเรืองรองขึ้นมา และจะนำคำสอนของอัลลอฮ์ไปยังมนุษยชาติ ได้มีการบอกเล่ากันมาว่าท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกถามว่าใครเป็นผู้มีเกียรติที่สุดในหมู่ผู้คน ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบว่าผู้ยำเกรงพระเจ้ามากที่สุด จึงมีคนคัดค้านว่าเราไม่ต้องการถามท่านเกี่ยวกับสิ่งนี้ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ตอบไปว่าคนที่มีเกียรติที่สุดคือนบียูซุฟคือยูซุฟนบีของอัลลอฮ์บุตรชายของเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ของอัลลอฮ์ท่านนบีมูฮัมมัดหมายถึงนบีอิบรอฮีมนั่นเองบันทึกโดยบุคอรี อย่างไรก็ตามพ่อของยูซุฟรู้ถึงความอิจฉาของบรรดาพี่ๆของยูซุฟดังนั้นเขาจึงได้เตือนยูซุฟไม่ให้เล่าเรื่องความฝันให้แก่พี่ๆของเขาฟัง ลูกเอ๋ย จงอย่าบอกเรื่องความฝันนี้ให้แก่พี่ๆของเจ้ารู้เป็นอันขาดมิเช่นนั้นแล้วพวกเขาจะคิดแผนการร้ายต่อเจ้าจงระวังให้ดีเพราะชัยฏอนนั้นเป็นศัตรูตัวฉกาจของมนุษย์ และมันจะเป็นเช่นนั้นเพื่อที่พระผู้อภิบาลของเจ้าจะทรงเลือกเจ้าและสอนให้เจ้าทำนายฝันและสิ่งอื่นๆและจะทรงทำให้ความโปรดปรานของพระองค์ต่อเจ้าและต่อลูกหลานของยากูบสมบูรณ์เช่นเดียวกับที่พระองค์ได้ทำให้สมบูรณ์แก่บรรพบุรุษทั้งสองของเจ้าคืออิบรอฮีมและอิสฮาก แท้จริงพระผู้อภิบาลของเจ้าเป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาญาณ ยูซุฟเชื่อฟังคำตักเตือนของพ่อเขาไม่เล่าความฝันของเขาให้พวกพี่ๆฟังเป็นที่รู้กันดีว่าพวกพี่ๆของเขาเกลียดเขามากจนเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะรู้สึกปลอดภัยหากบอกพวกพี่ๆถึงสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเขาและในความฝันของเขา เมื่อยูซุฟมีอายุสิบแปดปีเขามีรูปร่างสง่างามหน้าตาหล่อมีอารมณ์อ่อนโยน เป็นคนจิตใจดี น่าเคารพและเป็นคนเกรงใจคน บินจามินน้องชายของเขาก็เป็นคนที่มีจิตใจดีเช่นกัน ทั้งสองมาจากแม่เดียวกันนั่นก็คือราเชล เนื่องจากลักษณะนิสัยอันดีงามนี้เองนบียากูบจึงรักลูกทั้งสองมากกว่าลูกคนอื่นๆและจะไม่ปล่อยให้ลูกทั้งสองคลาดสายตาไปจากเขาดังนั้นเพื่อให้ความคุ้มครองแก่ลูกทั้งสองทำงานในสวนอยู่ตลอดเวลาฉากของนบียากูบกับลูกๆได้ปิดลงและอีกฉากหนึ่งก็เปิดขึ้นเพื่อให้เห็นถึงพวกพี่ๆของยูซุฟกำลังวางแผนร้ายต่อเขา ยูซุฟและน้องชายของเขา เป็นที่รักของพ่อ มากกว่าพวกเราทั้งๆที่พวกเราเป็นอุสบะห์หรือกลุ่มที่แข็งแรง แน่นอนเลยว่าพ่อของเราอยู่ในการหลงผิดดังนั้นจงฆ่ายูซุฟเสียหรือไม่ก็เอาเขาไปโยนทิ้งที่ไหนสักแห่ง ทั้งนี้เพื่อที่พ่อของพวกเราจะได้หันมาให้ความสนใจแก่พวกเราเพียงอย่างเดียว หลังจากนั้นพวกเราก็จะกลายเป็นคนดีอีกครั้งหนึ่ง โดยการตั้งเจตนาสำนึกผิดก่อนทำบาป คนหนึ่งในหมู่พวกเขากล่าวว่าจงอย่าฆ่ายูซุฟเลย แต่ถ้าหากจะทำก็จับเขาโยนลงไปในบ่อน้ำที่ไหนสักแห่งบางทีพวกกองคาราวานที่ผ่านมาอาจจะเอาตัวเขาขึ้นมาจากบ่อก็ได้ ในคัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญากล่าวว่ายูซุฟได้เล่าความฝันให้พวกพี่ๆฟังในขณะที่คัมภีร์ quran ไม่ได้พูดเช่นนั้น ถ้าหากเป็นเช่นนั้นพวกพี่ๆของเขาก็น่าจะพูดถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเอง พันธสัญญาเก่าอ้างว่าพวกพี่ๆของยูซุฟต้องสูญเสียสิทธิของพวกตนเพราะยูซุฟ ดังนั้นพวกเขาจึงคิดจะฆ่ายูซุฟ ความจริงแล้วยูซุฟได้ทำตามคำสั่งของพ่อและไม่ได้เล่าความฝันของเขาให้แก่พวกพี่ๆฟัง แต่กระนั้นก็ตามพวกพี่ๆของเขาก็ร่วมกันวางแผนร้ายต่อเขาอยู่ดีพี่คนหนึ่งถามว่าทำไมพ่อของเราจึงรักยูซุฟมากกว่าพวกเรา อีกคนหนึ่งตอบว่าบางทีอาจเป็นเพราะมีหน้าตาดีก็ได้ คนที่สามจึงกล่าวว่ายูซุฟเป็นน้องชายของเขาชนะใจพ่อของเราได้ คนแรกกล่าวว่าพ่อของเราคิดผิดแล้ว อีกคนหนึ่งในนั้นได้แนะนำวิธีจัดการเรื่องนี้ นั่นก็คือฆ่ายูซุฟเสีย เราควรขับเขาออกไปจากที่นี่ เราจะส่งเขาไปยังดินแดนที่ไกลจากที่นี่ ทำไมเราไม่ฆ่าเขาเสียให้เหลือแต่พวกเราหลังจากนั้นพ่อของพวกเราก็จะได้หันมาให้ความสนใจกับพวกเราอย่างเดียว อย่างไรก็ตามยูดาห์ยะฮูดพี่ชายคนโตและเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในบรรดาพี่น้องก็กล่าวว่าไม่จำเป็นต้องฆ่าเขาหรอก ถ้าพวกเราต้องการจะกำจัดเขา ดูนี่เราโยนเขาลงในบ่อน้ำที่ไหนสักแห่ง และหลังจากนั้นก็จะมีกองคาราวานที่ผ่านมาเอาตัวเขาไปเอง คนพวกนั้นจะเอาเขาไปยังดินแดนที่ห่างไกล เขาก็จะไปจากสายตาของพ่อเท่านี้ก็ถือว่าเราได้ทำสำเร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะสำนึกผิดสำหรับสิ่งที่เราได้ทำไป และจะเป็นคนดีอีกครั้งหนึ่งด้วยเหตุนี้พวกพี่ๆของยูซุฟ จึงได้พูดกันถึงเรื่องที่จะเอายูซุฟไปโยนลงในบ่อน้ำ เพราะทุกคนเห็นว่านี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ปลอดภัยที่สุดแผนการที่จะฆ่ายูซุฟได้ถูกยกเลิกไปและทุกคนยอมรับแผนการลักพาตัวเพราะมันเป็นวิธีการที่ฉลาดที่สุด การเคลื่อนไหวของพวกพี่ๆของยูซุฟได้เปิดฉากขึ้น โดยมีพวกเขากับนบียะกูบอยู่ในฉาก พวกเขากล่าวว่า พ่อครับ ทำไมพ่อไม่ไว้วางใจพวกเรากับยูซุฟทั้งๆที่พวกเราเป็นผู้หวังดีต่อเขา พรุ่งนี้ให้เขาไปกับเราเถิด เพื่อที่เขาจะได้เที่ยวเล่นสนุกสนาน พวกเราจะดูแลเขาเอง บรรดาพี่ๆเสนอ พ่อของเขาจึงกล่าวว่า มันทำให้ฉันไม่สบายใจที่จะให้เขาไปกับพวกเจ้า เพราะฉันกลัวว่าหมาป่าจะกินเขา เมื่อพวกเจ้าไม่เฝ้าระวัง บรรดาพี่ๆจึงตอบไปว่า ถ้าหากหมาป่าจะกินเขาในกลุ่มของพวกเราที่กลมเกลียวกัน พวกเราก็เป็นคนไม่มีค่าอะไรเลย นบียะกูบได้พูดถึงหมาป่าทั้งที่ในทะเลทรายไม่น่าจะมีหมาป่า การที่เขาพูดถึงเรื่องนี้เขาหมายถึงหมาป่า ในหมู่พวกเขา หรือหมายถึงพวกพี่ๆนั่นเอง ไม่มีใครรู้นอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น พวกลูกๆของนบียะกูบได้เกลี้ยกล่อมพ่อของเขาให้ส่งยูซุฟไปกับพวกเขา จนกระทั่งในที่สุดนบียะกูบก็ต้องยอมตามใจ พวกพี่ๆของยูซุฟตื่นเต้นมากที่จะได้กำจัดยูซุฟ เพราะหลังจากนี้แล้วพวกเขาจะมีโอกาสได้รับความสนใจจากพ่อของตนเองบ้าง เมื่อออกจากบ้านแล้ว พวกเขาได้ตรงไปยังบ่อน้ำดังที่ได้วางแผนไว้ โดยอ้างว่าจะดื่มน้ำ พี่ชายคนหนึ่งได้ใช้แขนโอบตัวยูซุฟไว้แน่น โดยความตกใจในพฤติกรรมผิดปกติของพี่ๆ ยูซุฟจึงได้พยายามดิ้นรนต่อสู้ แต่พี่คนอื่นๆ ก็กูกันเข้ามาจับตัวเขาไว้ พี่คนหนึ่งถอดเสื้อ ส่วนที่เหลือก็มาช่วยกันรุมจับตัวยูซุฟยกขึ้น แล้วโยนเขาลงไปในบ่อน้ำ ถึงแม้ยูซุฟจะวิงวอนอย่างน่าสงสารเพียงใด ก็ไม่ทำให้หัวใจที่เหี้ยมโหดของพวกพี่ๆเปลี่ยนแปลงได้เลย หลังจากนั้น อัลลอฮ์ได้บอกให้ยูซุฟได้รู้ว่าเขาจะปลอดภัยและไม่ต้องกลัว เพราะเขาจะพบกับพวกพี่ๆอีกในวันหนึ่ง เพื่อเตือนให้พวกพี่ๆของเขาจำถึงสิ่งที่พวกเขาได้กระทำไว้ ในบ่อน้ำนั้นมีน้ำมากพอที่จะรับแรงกระแทกตัวของยูซุฟ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนัก เขานั่งอยู่ตามลำพังในน้ำสักพักหนึ่ง และพยายามหาทางที่จะปีนขึ้นไปข้างบน ส่วนพี่ๆของพวกเขาได้พากันออกไปจากบริเวณนั้นแล้ว โดยทิ้งเขาไว้อยู่ในบ่อน้ำที่ห่างไกล หลังจากนั้นบรรดาพี่ๆก็ฆ่าแกะตัวหนึ่ง และเอาเสื้อของยูซุฟไปชุบเลือดแกะ พี่ชายคนหนึ่งได้กล่าวว่าพวกเขาจะต้องร่วมกันสาบานว่าจะปกปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับที่สุด และทั้งหมดก็ตกลงสาบาน พอตกค่ำพวกเขาก็กลับมาหาพ่อของตนพลางร้องไห้คร่ำครวญ ฉากของเรื่องราวตอนนี้เป็นเวลากลางคืนที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ของผู้ชายสิบคน ส่วนพ่อนั้นกำลังนั่งอยู่ในบ้านเมื่อพวกลูกๆเข้ามา ความมืดของกลางคืนปกคลุมความมืดแห่งหัวใจของพวกเขา และความมืดแห่งการโกหกของพวกเขาก็กำลังจะโผล่ออกมา นบียะกูบประหลาดใจมาก จึงถามด้วยเสียงดังว่า ทำไมต้องมาร้องไห้กัน มีอะไรเกิดขึ้นกับฝูงแกะหรือ พวกเขาตอบขณะที่กำลังร้องไห้ว่า พ่อครับ เรากำลังสนุกอยู่กับการวิ่งแข่งขันกัน และเราทิ้งยูซุฟไว้กับสิ่งของ พวกหมาป่าได้มากินเขา แต่พ่อคงจะไม่เชื่อเรา ถึงแม้เราจะพูดความจริงก็ตาม หลังจากที่พวกเรากลับมาจากการวิ่งแข่งกัน พวกเราตกใจ และพบว่ายูซุฟได้ถูกหมาป่ากินไปแล้ว พวกเราไม่เห็นเขา พ่ออาจไม่เชื่อ ถึงแม้จะพูดความจริงก็ตาม แต่เรากำลังบอกพ่อว่าเกิดอะไรขึ้น นี่ไงเสื้อของยูซุฟ เราได้พบว่าชุ่มโชกไปด้วยเลือด และไม่พบยูซุฟ และพวกเขาก็ได้นำเสื้อของเขาที่มีเลือดปลอมติดมาอยู่ มาให้พ่อดู นบียากูบนั้นรู้อยู่ในใจลึกๆของเขา ว่าลูกชายสุดที่รักของเขายังคงมีชีวิตอยู่ และรู้ว่าพวกลูกๆเหล่านี้กำลังโกหกเขา เขาเอาเสื้อที่เปื้อนเลือดออกมาคลี่และกล่าวว่า ช่างเป็นหมาป่าที่ใจดีอะไรเช่นนี้ มันกินลูกรักของฉันโดยไม่ฉีกเสื้อของเขาเลย เมื่อนบียากูบถามขึ้นมา พวกลูกๆของเขาก็หน้าแดง แต่ทุกคนก็ยังสาบานด้วยอัลลอฮ์ว่าพวกตนพูดความจริง เมื่อได้รับการยืนยันเช่นนั้น พ่อผู้หัวใจแตกสลายก็หลั่งน้ำตาออกมา ไม่ใช่เช่นนั้นหรอก จิตใจชั่วของพวกเจ้าต่างหากที่ได้สร้างเรื่องนี้ขึ้นมา ดังนั้นสำหรับฉัน การอดทนเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุด และอัลลอฮ์เท่านั้นที่จะขอความช่วยเหลือต่อสิ่งที่พวกเจ้ากุขึ้นมา
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله.